อันนั้นนั่นนั่นจัดแสงใหม่คลิปมันดูมืดมืดไปเปล่าวะเออมันดูมืดมากเลยนะพอดูในกล้องเนี่ยแต่ในคลิปจริงๆมันอาจจะสวยก็ได้นะครับก็ก็หวังให้มันสวยแล้วกันนะ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกครับผมวันนี้เนี่ยฮะก็อยู่ใน ผมไม่อยากเรียกว่ามันเป็นหวัดดีโซเชียลเลยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ มาเล่น ไอ้ภาพที่มันแบบฟุ๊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 บอย่างเงี้ย เออมันมันเรียกว่าอะไรฮะมันอ่านว่า GIF หรืออ่านว่า GIF สักอย่างอะนะก็ถือว่าเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับพอดีผมได้โพสต์นะครับผมในกลุ่ม RIK Time Official นะครับว่าเฮ้ยขออะไรแนวนี้หน่อยนะครับจะมาทำคลิปนะครับผมซึ่งเราโพสต์ไปเป็นวันแล้วนะฮะก็มีคนคอมเมนต์อยู่ทั้งหมด แปดคน <laughs> ก็เป็นว่าใครที่อยากเข้ามาจอยกลุ่มนะครับก็เข้ามาจอยกันได้นะครับผมมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยอะไรนะครับแต่ว่าบางทีผมอาจจะไม่ค่อยเห็นโพสต์นะครับเพราะว่า กลุ่มใน Facebook กูแม่งเยอะเหลือเกิน ก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะแนะนำให้กดไว้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนั่นเองวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นไอ หยุดภาพนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์ถึงแปดอันนะแต่ว่ามีคอมเมนต์ที่ไม่เกี่ยวถึงสองอัน ครับซึ่งผมว่าเรามาตั้งกติกาดีกว่านะครับว่าเอ้ยเราจะกดทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยกดเรื่อยๆยังไงสักครั้งหนึ่งมันต้องได้เว้ยห้าครั้งครับผมจะกดทั้งหมดห้าครั้ง แล้วถ้ากูแพ้กูต้องทำอะไรวะมันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันถ้าผมแพ้มากกว่าครึ่งนะครับ เพื่อนๆคิดมาหน่อยว่าเพื่อนๆจะลงโทษผมยังไงเนี่ยคลิปต่อไปจะให้ผมทำอะไรนะครับผมมึงคอมเมนต์ที่อะไรที่มันเป็นไปได้ด้วยนะแบบทาแป้งแบบบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมคอมเมนต์นะแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่พลาดนะผมผมบอกเลยว่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมเซียนมากนะทั้งชีวิตที่เกิดมาประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยผมเคยเล่นไปทั้งหมด แทบแทบแทบไม่เคยหยุดตรงภาพแม่งเลย นี่กูคิดรายการมาฆ่าตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ยป่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องมีเครื่องรางของขลัง วันนี้เราต้องใส่นาฬิกาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นนาฬิกาที่แพงที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับมันจะเป็นนาฬิกานำโชคของผมนะครับผมนั่นก็คือ ไอรอนแมนอ่าวันนี้ไอรอนแมนจะนำโชคผมนะครับเอ้ยไม่ได้ดิเราต้องใส่มือขวาดิเออมือมือขวาเป็นมือที่เราจับเมาส์นะฮะโอ้เกิดมากูไม่เคยใส่นาฬิกามือขวาเฮ้ยมันใส่ยากจังวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวแล้วทำไมกดแล้วมันให้กูโหลดวะ ไปเอาเป็นว่าเราจะลองมาเล่นมันกันนะครับกับพี่เครื่องบินที่มันสามารถที่จะ เอ่อกระพือปีกได้นะครับผมเฮ้ยซึ่งเขามีเหมือน guideline ให้ด้วยนะฮะไอ้ไอ้อันสีเขียวอ่ะอ่าโอเคมานะ ฮัจบอันหนึ่งฮัจบโอ้ย โถ่เฮ้ยครั้งที่สองเราพลาดไปแล้วอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอใหม่ฮัจบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามแล้วฮัจบโอ้ยโอ้ยรอบที่สี่ ครั้งสุดท้าย เฮ้ย กูว่าห้าครั้งแม่งน้อยไปอ่ะเออไม่เป็นไรนะแต่ว่ากูคิดกดสดในรายการนะครับผมก็แพ้ก็คือแพ้นะครับเราแพ้ไปแล้วหนึ่งรอบเนาะคือกูต้องมานั่งหามีมเองใหม่หมดเลยอ่ะครับเนี่ย อ่ะเอาอันที่กูเตรียมมาด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหอันนี้ ผมว่ามันดูยากมากเลยนะคือมันฟุ๊บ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 เลยเว้ยอ่ะมานะ หนึ่งโอ้โหไม่ได้ สองไม่ได้ สามไม่ได้เฮ้ย สี่เฮ้ย ตรงเป๊ะเพื่อนๆดูครับตรงเป๊ะนี่เรามา legit check กันหน่อยนะครับของแท้แน่นอน เฮ้ยมันมีอันอื่นด้วยเหรอ โอ้เราสามารถเลือกในนี้ได้เลยนะฮะโอ้เจ๋งวันนี้กูไม่ต้องไปหาในเฟซแล้วนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ มานี่เหมือนจะมีน้องหมานะฮะอ่าเขาอ๋อมันจะมีคำว่า got it ขึ้นด้วยเฮ้ยนี่ก็ง่ายดิครับเนี่ยเอาลองไหมนะเอานะหนึ่งสองสาม ครั้งที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สองโอ้โหเชี่ยหมาเวนเอาใหม่เอาใหม่ครั้งที่สามไอ้ สุดยอดผมพูดแล้วว่าผมในระดับเซียนอยู่แล้วถ้างี้ผมก็หาสิบมีมได้เลยดิใช่ไหมเออนะครับผมอ่ะเราผ่านไปสามอะไรนะเดี๋ยวอ่ากูจดสิ มาอันต่อมานะฮะเป็นโอ้ยเป็นอาจารย์ไก่กับอาจารย์คากาชินะครับผมโอ้โหวิ่งแบกกันมาเฮ้ยผมว่านี้ไม่น่ายากฮัทเชิบโอ้โห รอบแรกมากูพลาดเลยเอาใหม่เอาใหม่ รอบสอง มันนิดเดียวเนี่ยไม่ให้กันเลยเหรอ นิดเดียวเท่านั้นเองนะรอบสามรอบนี้กูกดเร็วไป โอ้โห คือหัวคากาชินี่กูแทบจะตรงแล้วนะฮะเมื่อกี้เรากดรอบสามใช่ไหมเราจะกดรอบสี่เดี๋ยวต้องตึ๊กตึ๊กเซ็ต มันเป็นเฟรมต่อไปจริงๆอะแม่งไม่ทันจริงรอบสี่ หัวเริ่มร้อนแล้วครับผมว่าผมต้องแดกน้ำแล้วล่ะรอบสุดท้ายฮันเชิบ ใส่มานี่มึงไม่นำโชคอะไรกูเลยเนี่ยก็เกมที่สี่ผ่านไปนะครับชนะสองแพ้สองนะครับผม อ่าคราวนี้เป็นบัคบันนี่นะครับผมซึ่ง เฮ้ยมันมีอันที่ตรงกับอันไม่ตรงด้วยนะ อ่าซึ่ง pattern เขาจะสลับกันด้วยนะฮะโอเคมันจะมีตัวหนึ่งปุ๊บอ่าตรงปุ๊บอ่านี่ไม่ตรงปุ๊บตรงอันนี้ไม่ตรงปุ๊บตรงโอเคไม่น่ายาก แล้วจบ ยากเหมือนกันรอบที่สองปุ๊บ อ่ารอบที่สามไอ้ชไอ้รอบที่สี่โอ้ นิดเดียวมันนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนครั้งสุดท้าย ไอ้โอ้ มันต้องอย่างนั้นดิ กูต้องไปโดนทำโทษกูบอกเลยกูไม่โดนอยู่แล้วรอบที่ห้าผ่านไปนะครับผมซึ่งเราชนะสามแพ้สองนะครับผม โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยวัยรุ่นเมกานะฮะน้องหมาเขาขับรถเที่ยวกันเดี๋ยวมึงไวมากเลยกูจะไปทันได้ยังไงเนี่ยเอานะเอานะเริ่มนะหนึ่งสองห้าชึบไม่ได้ไม่ได้หนึ่งผ่านไปละโหมันเร็วมากเลยอะสองไม่ได้อีกอะ สาม ใครบอกว่ายาก มาต่อยกับผมรอบที่หกผ่านไปนะครับเราชนะสี่แพ้สองนี่เอาจริงถ้าผมชนะห้ารอบนี่ผมก็ไม่โดนอะไรแล้วเหลือแค่ครั้งเดียวเองอะครับ มาคราวนี้เรามากับตัวอะไรวะนะนี่หวัดดีสัตว์โลกหรือเปล่าเนี่ยเออมันดูเป็นแพะเป็นแกะเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งมันจะมันเข้าจริงๆเหรอวะ คือมันจะเข้าล็อกสองทีก่อนแล้วมันจะไม่เข้านะเพื่อนๆดูลองสังเกตเข้าเข้าไม่เข้าเข้าเข้าไม่เข้าเข้า ไม่เข้าครับไอ้ไอ้ไม่โดนอุ้ยแม่งยากอะเนี่ยแม่งแม่งทำมันเล่นไปนะมันยากอะเนี่ยเนี่ย ไอ้เจ้า เฮ้ย เฮ้ยนายจะ easy เกินไปแล้วนะเว้ย นี่เราผ่านห้า รอบห้าเกมห้าแบบแล้วนะฮะ อ่าอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าโอ้โหอือหือเห็นแล้วสงสารเลยนะฮะตัวอะไรมันจะอ่อนขนาดนั้นวะเนี่ยเดี๋ยวๆอันนี้ไม่ใช่รายการ reaction ครับดิอันนี้เป็นรายการที่มึงจะต้องมาเล่นไอ้ชิบหายซึ่งอ่ะเขาจะลงมาฟึบอ่ะแล้วเขาก็จะ ยึกยึกทีนึงแล้วเขาก็จะหย่อนลงไปจึ๊บอ่าโอเคมา หนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ เอาชึบ สอง รอบสองเท่านั้นครับโอ้ผมนี่เป็นคนไวเหมือนกันนะมือไม้ไวนะผมบอกแล้วนาฬิกาผมเนี่ยมัน นำโชคผมนี่แดกน้ำเลยนี่แก้วน้ำกูก็นำโชคนะเกมที่แปดผ่านไปนะครับผมเราชนะไปทั้งหมดหกเกมแล้วนะครับกูไม่โดนทำโทษแล้ว อ่าคราวนี้โอ้โหรถสุโอ้โห เอาเรื่องว่ะเออโหนี่มันไวมากเลยนะคือมันแบบปึ๊ดมันปึ๊ดปึ๊ดเดียวจริงๆเว้ย ฮัทเชิบโอ้ยอืมอืมเกือบแล้ว ฮัทเชิบอ่ะเมื่อกี้กดก่อนคราวนี้กดเลยมาครับรอบสามรอบสาม ฮัทเชิบนั่นกดก่อนอีกแล้ว อ่ะสามนะโอเคสามนะมาใหม่ ฮัทเชิบ ผมบอกแล้ว ระดับผมนี่มันระดับเทพเกมที่เก้าผ่านไปนะครับผมชนะอีกแล้วครับนี่กูชนะเจ็ดเกมกูแพ้ไปสองเองเหรอวะเนี่ยเฮ้ย มาวันนี้เราจะมาปิดท้ายกันดีกว่านะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าไหนมันยากอันไหนมันง่ายนะอ่าเดี๋ยวขอลองดูอันที่มันยากแล้วกันอ่านี่น่าจะยากอ่าโอ้โหคราวนี้มึงโอ้โหแล้วคือกูไม่รู้ด้วยว่าอันไหนมันถูกคือมันไม่มีจังหวะบอกเลยว่าตรงไหนมันจะถูกจะผิดนะฮะผมว่าเราต้องมั่วแล้วครับอันเนี้ยหนึ่ง โอ้โหตาหูจมูกปากตากูไปไหนหมดวะเนี่ย <laughs> สอง ยังคนกระจัดกระจายเหมือนเดิมอย่าพักพักเบรกแดกน้ำก่อน มานะมานะสาม กูว่ากูจะหัวร้อนแกอย่างนี้แหละสี่ ขออำนาจทุกอย่างจงสถิตอยู่ตรงนี้ ครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วเราจะพลาดไม่ได้ ปั๊บ ปิดคลิปไปปิดปิดคลิปดีกว่า ก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคลิปนี้แสงสีเป็นยังไงบ้างนะครับผมหน้าผมเหลืองไปหน้าผมคล้ำหรืออะไรยังไงพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่านี้นี่ผมเริ่มที่จะจัดไฟแบบใหม่แล้วนะครับผมก็เพิ่งจัดห้องมานะฮะก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะแต่คลิปนั้นน่าจะลงก่อนคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าคลิปนั้นอัดทีหลังคลิปนี้นะฮะเอางงนะครับผมเออช่างแม่งแล้วกันนะเอาเป็นว่าเอาไว้เจอกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะวันนี้สนุกมากเลยนะผมอยากให้มี อี พี ต่อไป อยากให้มี อี พี ต่อไปบอกได้นะครับผมก็สนุกดีเหมือนกันนะเออตอนแรกคิดว่ามันจะไม่สนุกมันจะกร่อยๆเว้ยเฮ้ยแต่จริงๆไม่สนุกมากนะครับผมนะก็ลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับในเว็บ floobee นะครับผมอ่านว่า floobee บอกว่าเอาเป็นว่าลิงก์อยู่ด้านใต้เลยนะครับก็ลองกดเข้าไปเลือกเล่นๆกันได้นะครับมีเยอะมากๆเลยครับผมเลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม